คุณผู้ฟังเคยสงสัยเล่น ๆ ไหมคะว่า เอ๊ะทำไมผู้ชายถึงมีหัวนมทั้งที่ก็ไม่ได้มีหน้าที่ให้นมลูกเหมือนผู้หญิงเลย เหมือนจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ นะคะ แต่เอาจริง ๆ มันมีคำตอบทางชีววิทยาที่เอ่อน่าสนใจซ่อนอยู่เกี่ยวกับการสร้างร่างกายเราตั้งแต่แรกเริ่มเลยค่ะ
ใช่เลยครับ กุญแจสำคัญมันอยู่ในช่วงต้นๆเลยของการพัฒนาตัวอ่อนมนุษย์นะครับ คือตอนนั้นเนี่ยไม่ว่าตัวอ่อนจะมีโครโมโซมเพศหญิง เอ็กซ์ เอ็กซ์ หรือชาย เอ็กซ์ วาย นะครับ โครงสร้างพื้นฐานร่างกายเนี่ยจะเริ่มพัฒนาเหมือนๆกันไปก่อนเลย
อ๋อ เหมือนกันไปก่อน
ใช่ครับ ซึ่งรวมถึงการสร้างปุ่มเล็กๆ ที่จะกลายเป็นหัวนมด้วย มันเกิดขึ้นเร็วมาก
หมายความว่าทุกคนไม่ว่าจะหญิงหรือชายตอนเป็นตัวอ่อนมากๆ ก็มีปุ่มหัวนมนี้เหมือนกันหมด
ถูกต้องครับ ในช่วงประมาณ สี่ถึงห้า สัปดาห์แรกของการตั้งครรภ์ทุกคนพัฒนาตาม pattern พื้นฐานนี้ไปก่อนเลย คือหัวนมเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาก่อนที่ฮอร์โมนเพศชายจะเริ่มทำงานด้วยซ้ำไปครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจละ เหมือนเป็นพิมพ์เขียวตั้งต้นที่ทุกคนได้มาเหมือนกัน แล้วหัวนมก็ติดมากับพิมพ์เขียวนั้นตั้งแต่แรกเลย
ประมาณนั้นเลยครับผม แล้วทีนี้พอเข้าสัปดาห์ที่ หก หรือ เจ็ด ถ้าตัวอ่อนนั้นมีโครโมโซม Y นะครับ ซึ่งเป็นตัวกำหนดเพศชายเนี่ย ร่างกายก็จะเริ่มสร้างฮอร์โมนสำคัญคือเทสโทสเตอโรน
อ่าฮะ ตัวที่สร้างลักษณะความเป็นชาย
ใช่ครับ ฮอร์โมนตัวนี้แหละครับที่จะไปกระตุ้นให้พัฒนาอวัยวะเพศชาย แล้วก็ลักษณะทางเพศอื่น ๆ ตามมา
แต่ว่า หัวนมที่มันสร้างไปแล้วล่ะคะ มันไม่ได้หายไปไหนหรอ
ไม่หายครับ คือมันถูกสร้างไปแล้วไงครับ แล้วก็เอ่อมันไม่มีกลไกทางชีววิทยาอะไรมาสั่งให้มันสลายหรือว่าหายไป
ก็เลยยังอยู่
ก็เลยยังคงอยู่ เหมือนเป็นเอ่อร่องรอยหรือว่าเป็นของที่ระลึกจากขั้นตอนการพัฒนาในช่วงแรกๆอะครับ
โห น่าทึ่งดีนะคะ เป็นเหมือนหลักฐานติดตัวมาเลย งั้นในเมื่อไม่ได้ใช้ให้นมแล้ว มันมีหน้าที่อื่นจริงๆไหมคะ หรือว่าเป็นแค่ของตกค้างทางวิวัฒนาการ
ถ้าพูดถึงหน้าที่หลักเรื่องการให้นมตามธรรมชาติ อันนี้คือไม่มีเลยครับ เพราะว่าต่อมน้ำนมในผู้ชายเนี่ยมันไม่ได้พัฒนาเต็มที่เหมือนในผู้หญิง แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีความสำคัญอะไรเลยนะครับ อย่างแรกคือมันเป็นจุดที่รับความรู้สึกทางเพศได้ หรือ erogenous zone นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ ก็เคยได้ยินมาบ้าง
ครับ แต่ความไวอาจจะน้อยกว่าในผู้หญิง แล้วก็แตกต่างกันไปในแต่ละคนด้วย
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับ อีกเรื่องที่สำคัญเลยก็คือทางการแพทย์ เพราะว่าตำแหน่งนี้เป็นจุดที่เราต้องให้ความสำคัญในการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมในผู้ชายได้
อ๋อ จริงด้วย ผู้ชายก็เป็นมะเร็งเต้านมได้ ถึงจะน้อยกว่าผู้หญิงมากๆก็ตาม
ใช่ครับ พบได้น้อยกว่ามาก แต่ก็เป็นไปได้ และหัวนมก็คือตำแหน่งสำคัญในการสังเกตอาการเบื้องต้น
สรุปง่ายๆก็คือ หัวนมในผู้ชายเนี่ยเป็นเหมือนผลพลอยได้ จากกระบวนการสร้างร่างกายในช่วงแรกเริ่ม ที่ทุกคนมีโครงสร้างพื้นฐานเหมือนกันหมด ก่อนที่ฮอร์โมนเพศจะเข้ามามีบทบาท แล้วก็แยกการพัฒนาออกไป แต่หัวนมที่สร้างไว้แล้วก็ไม่ได้ถูกเอาออกไป เลยติดตัวมาจนถึงทุกวันนี้
เล็กที่ชี้ให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วการพัฒนาทางเพศในมนุษย์เนี่ยมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดนะครับ มันไม่ได้แบบว่าแบ่งขาวดำชายหญิงชัดเจนตั้งแต่เซลล์แรก แต่มันเป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไป มีขั้นตอนของมัน
เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ทำให้เห็นภาพรวมของการสร้างร่างกายมนุษย์ชัดขึ้น
ครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่าจริง ๆ แล้วมีลักษณะหรือโครงสร้างอื่น ๆ ในร่างกายเราอีกไหม ที่เป็นเหมือนร่องรอย หรือหลักฐานจากช่วงตั้งต้นของการพัฒนาแบบนี้ที่มันยังคงอยู่กับเรา แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวความซับซ้อนของการสร้างตัวตนของเราขึ้นมาได้อีก